สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่กับช่องหมามาน้ำฟ้า Channel กันอีกแล้วนะ วันนี้เรามาอยู่กันที่สวนกล้วยนั่นเองก็
ถูกต้อง
สวนกล้วยก็จะมีกล้วยเต็มไปหมดเลยค่ะ
<laughs> อ่ะ ลงไปเลย
นี่ค่ะ เห็นไหม
อันไหน
กล้วยขนาดกล้วยยังใส่แมสเลยค่ะ
ไหน
เห็นไหมคะ
อ๋อ โอเค ไป
อุ้ยกล้วยมีแขนด้วยอุ้ยกล้วยปักรอยสักด้วยนะ
<laughs> อันไหนกล้วยนี่ก็กล้วยนี่ก็กล้วย
นู่นทุกคนเห็นทุกคนเห็นไหมคะปลา
กล้วย กล้วย ตัวใหญ่ไหม
เต็มไปหมดเลยค่ะ
โอ้ยเยอะจริง
พี่ว่าพี่จะเล่นน้ำโคลน
เขาห้ามเล่น
ค่ะ
อ่ะไปเร็ว
ไปถึงวัดกลับที่บ้าน กล้วยน้ำ
น้ำหวาตะนาวสี
ว่าปะ น้ำหวานปะ
ไหน นี่ไง อยู่บนหัวน้ำฟ้า
โอ้
อันไหน
กล้วยบัว
กล้วยอะไร
กล้วยบัวสี
กล้วยบัวสีม่วง
ม่วง
ไหนอะ
ไหน
ยังไม่โตมั้ง
นั่นไงอุ้ยช้างพ่นน้ำได้ด้วย
ใช่ เดี๋ยวเราไปฝั่งนู้น ไหนตรงนี้มันมีอะไรบ้าง
ร้าน
เขาก็จะมีร้านค้านะคะ ร้านอาหาร ร้านน้ำ แล้วก็มีที่นั่งเล่นกลางน้ำให้ทุกคนได้นั่งเล่นกันนะคะ
ชื่นใจ
ดีสำหรับการมา
เที่ยว
เอ้ย เหมาะสำหรับการมาครอบครัวนั่นเอง
อันนี้กล้วยอะไร
เด็กๆก็จะได้เรียนรู้
แม่อันนี้กล้วยอะไร
กล้วยสายพันธุ์ต่างๆนะคะ นี่กล้วยนมสวรรค์ แต่ตอนเนี้ยมันยังไม่มีลูกออกมานะ
ทุกคนมันดูตรงนี้
คือมาน้องๆก็จะเจอแต่กล้วย กล้วยกล้วย
กล้วยไข่ทองคนอะไรก็ไม่รู้
นี่
กล้วยไข่
ทองคด
ทองคด โอ้
มีกล้วยหลายสายพันธุ์ที่แม่โอไม่เคยเจอเหมือนกันนะ
คดจริงๆ
เขามีรูปประกอบด้วย
อันนี้กล้วยน้ำว่า อะไรเนี่ยว่า
จริงๆเรารู้จักแต่กล้วยน้ำว้า กล้วยหอม กล้วยไข่ใช่ไหม เราไม่รู้ว่ามีสายพันธุ์เยอะขนาดนี้เลยนะเนี่ย
ใช่ แต่ว่ากล้วยบางชนิดเขาจะเอาไปทำเป็นขนมหวาน
ใช่
กล้วยอย่างกล้วยแห้งกล้วยอะไร
กล้วยอบแห้ง กล้วยเชื่อม
ใช่ อันนี้ก็คือกล้วยน้ำ
ว้านวลจันทร์
วา จัน
แต่ตอนนี้ยังไม่มีลูกนะคะ
ทุกคน
อันนี้เขาก็จะมีให้ความรู้นะคะ
สับไม่
ที่มาที่ไปของกล้วย
รู้
น้ำฟ้าพออ่านออกไหม
แต่ว่าภาษาไทยจะอ่าน
<laughs> เป็นศูนย์
เดี๋ ยวจะอ่านภาษาไทยให้
อนุรักษ์พันธุ์กล้วยสุพรรณบุรีนะคะ เป็นเปิดใหม่ เนาะก็คนยังไม่ค่อยรู้จักก็แม่โอกับน้ำฟ้าก็จะมารีวิวให้ฟัง
อันนี้กล้วยก็ กล้วยบานาน่า อันนี้
นี่คือบรรยากาศโดยรวมก็จะเป็นแต่ต้นกล้วยนะคะ
ทุกคนถ้าทุกคนอยากมาเดี๋ยวพี่จะลิงก์ใต้คลิปไปให้นะ
ใช่ว่าอยู่ตรงไหนใช่ไหมพิกัด
ใช่ แต่ว่าที่จะบอกที่นี่ให้คือเราอยู่ที่สุพรรณนะคะทุกคน
ใช่ แล้วก็จะมีตัวมัสคอตเป็นกล้วยใหญ่ๆ
แล้วเรา ใช่ กล้วย
อ่ะไปเร็ว
ที่จะน่าสนใจกับกล้วย
ใช่ ก็คือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็เป็นที่ให้ความรู้กับน้องๆได้ด้วยนะคะ
ทุกคน ถ้าใครอยากให้พี่เล่นน้ำคลองที่บ้านคอมเมนต์มานะ
นี่กล้วยใส่ชุดกีฬาด้วย
ใช่กล้วยไปแข่งกีฬามา
ไปค่ะ
อู้อันนี้อะไร เรื่อง
เหมือนกันค่ะ
คนดก
อู้นี่กล้วย นี่กล้วยหักมุกนะคะ
ทำไมมันดำจัง
นี่กล้วยหักมุกใหญ่มาก พูดลงไปเลยนะ
ทุกคนทำไมตรงนี้มันเป็นแบบนี้
ไหนนิ้วจระเข้ อันนี้คือประโยชน์ของกล้วย ก็จะเป็นประมาณ
กล้วยมีประโยชน์เหมือนกันนะ
เดี๋ยวเราจะไปไหนละ นี่ อันนี้น้ำบาดาลน้ำฟ้ารู้ นี่คือน้ำบาดาลที่เมื่อก่อนเขาต้องปั๊มอย่างเงี้ยขึ้นมา
ทุกคนถ้าพี่ไปไหนเดี๋ยวพี่จะถ่ายให้ดูนะว่าเป็นยังไงบ้าง
นี่
อุ้ย
เด็กสมัยนี้ไม่ค่อยเห็นแล้ว
นี่
แล้วก็ในสวนแห่งนี้ก็จะมีเป็น ศาลาขุนช้างนะคะ ให้กราบสักการะกัน
อยู่ที่สมุรา
เด็กๆอาจจะไม่รู้จักนะ เป็น
ลอย
ตัวละครในวรรณคดี นี่นะคะ ขออนุญาตนะคะ
หน้า
อันนี้ก็จะเป็นกองฟางนะคะ เด็กๆอาจจะไม่เคยเห็นแล้วนะ
นี่ต้นกล้วยยังเล็กอยู่
ส่วนอันนี้จะเป็นที่สีข้าว ซึ่งก็หาพบไม่ได้แล้ว ส่วนอันนี้ก็จะเป็นสุ่มไก่ อันนี้เอาไว้ใส่ไก่นะคะ อันนี้เป็นที่ไถนา
ตกแล้วนะ
ก็เดินไปเรื่อยๆก็จะเพลินๆนิดนึงนะคะ เพราะมันมีแต่กล้วยกล้วยกล้วย ก็เป็นการเรียนรู้อย่างหนึ่งนะ อันนี้เป็นแผงโซลาร์เซลล์นะ จะได้ใช้ไฟโดยไม่ต้อง
สอง
เป็นการประหยัดพลังงานอย่างหนึ่ง บรรยากาศโดยรอบก็จะมีเป็นเวที มีคาเฟ่ มีร้านอาหารให้ เพื่อนๆหรือน้องๆนะคะ ได้เข้ามาเยี่ยมชมกัน นี่คือบรรยากาศทั้งหมดนะคะ